คุกกี้มะพร้าวไส้ช็อกโกแลตครับฟังชื่อแล้วดูหรูหรานะฮะ ส่วนประกอบเนี่ย5อย่างอยู่ด้านหน้าผมเลยเราก็จะมีมะพร้าวป่นๆแบบนี้นะครับมีน้ำตาลทรายมีไข่ขาวมีครีมมีช็อกโกแลตหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเริ่มทำกันเลยดีกว่าตอนนี้นะครับผมเปิดเตาอบไว้180 องศาครับตัวมะพร้าวป่นตัวนี้เราก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านที่ ขายพวกส่วนประกอบอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ครับเราใส่ลงไปผสมกับน้ำตาลทรายครับ ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องตีหรืออย่างใดอะไรเลยครับเคล้าให้เข้ากันครับให้น้ำตาลเนี่ยกระจายทั่วๆตัวมะพร้าวครับ มะพร้าวแบบนี้จะไม่หวานนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมไปเจอแบบที่เขาเคลือบน้ำตาลมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้ลด ส่วนประกอบของน้ำตาลลงสักครึ่งหนึ่งครับ กระจายทั่วดีแล้วครับส่วนประกอบต่อมาไข่ขาว100 กรัมใส่ลงไปตรงกลางครับผมไม่ต้องตีให้ฟูแต่อย่างใดนะครับคนจากตรงกลางครับผมเราจะใช้ไข่ขาวเนี่ยเป็นแค่ตัวเชื่อม ให้มะพร้าวติดกันครับเป็นชิ้นได้ แล้วก็จะนำไปอบเป็นคุกกี้ชิ้นเล็กๆครับไม่มีผงฟูไม่มีส่วนประกอบอื่นใดนะครับมีเท่านี้เองจริงๆค่อยๆปาดนะครับให้ส่วนประกอบเนี่ยติดกันดีครับปาดไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่ขาวกระจายทั่วดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอัดเป็นชิ้นๆนะครับถาดอบครับผม แล้วก็อย่าลืมรองด้วยแผ่นซิลิโคนหรือกระดาษไขก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยที่มีนะฮะ ง่ายๆนะครับเราใช้พิมพ์ที่มีลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดคุกกี้ที่เราต้องการเลยครับผมต้องการไม่ใหญ่มากนะครับเราตักส่วนประกอบขึ้นมานะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็หาหลังช้อนหรืออะไรก็ได้นะครับมากดให้แบนๆ ลักษณะนี้นะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ ได้จำนวนชิ้นออกมา20ชิ้นนะครับ ความร้อนจะทำให้ตัวไข่ขาวสุกนะครับแล้วมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะยึดเกาะกันดีเราจะได้สีน้ำตาลอ่อนๆจากตัวน้ำตาลนะครับที่มีอยู่ในส่วนผสมของคุกกี้ครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้อร่อยๆกันเลยดีกว่าครับ ผมใช้ครีมนะครับ60 มิลลิลิตรหรือ4ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในหม้อนะครับ แล้วเราก็ตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆนะครับในขณะเดียวกันช็อกโกแลตนะฮะ เวลาที่เราทำขนมอาหารที่มีส่วนประกอบน้อยๆนะครับนั่นหมายความว่าส่วนประกอบทุกส่วนประกอบมีความสำคัญหมดครับสำหรับตัวไส้เนี่ยเราจะมีแค่ครีมแล้วก็ช็อกโกแลตเท่านั้นดังนั้นเลือกช็อกโกแลตที่คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับผมเองนี่เป็นช็อกโกแลตที่มาจากสวิส ตัวโกโก้นะครับมีทั้งหมด 70% นะฮะก็รสค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียว เราจะสับช็อกโกแลตให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะละลายได้ง่ายครับ ปกติแล้วช็อกโกแลตนะครับเขาจะ ละลายค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะฮะเอาละเรียบร้อยนะครับกลับมาดูที่ครีมนะครับ พอครีมของเรานะครับเนี่ยฮะเริ่มเดือดนะครับเรายกออกจากความร้อนได้เลยนะครับ ใส่ช็อกโกแลตลงไปครับผม ความร้อนจากครีมนะครับก็จะละลายช็อกโกแลตลงไปอย่างช้าๆครับผมแล้วเราก็คนนะครับให้ช็อกโกแลตแล้วก็ครีมเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะจะออกมาลักษณะนี้นะครับตอนนี้เนี่ยยังเหลวๆอยู่เพราะว่าส่วนประกอบของเรายังอุ่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปพักในตู้เย็นสักประมาณ5นาทีนะครับให้เขาข้นขึ้นแต่ตอนนี้คุกกี้ของเราที่อยู่ในเตาอบใช้ได้แล้วครับ ผมจะทิ้งไว้บนถาดอบแบบนี้นะครับเราไม่ต้องตักขึ้นมานะฮะถ้าเผื่อเราหยิบขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่ามะพร้าวเขาเป็นเกล็ดเล็กๆใช่ไหมครับเขาจะแตกออกจากกันเราจะทิ้งบนถาดให้เขาเย็นลงบนถาดแบบนี้ครับใช้เวลาประมาณ20นาทีครับ เอาละครับหลังจากแช่ตู้เย็นนะฮะช็อกโกแลตของเราแข็งประมาณนี้นะครับประมาณครีม เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ไส้นะครับถ้าอยากใส่ให้ง่ายก็ใช้ถุงบีบนะครับถ้า ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับใช้ช้อนชาค่อยๆตัก เอาฝาด้านหนึ่งนะครับลงไปปิดครับผม เอาละครับคุกกี้มะพร้าวไส้ช็อกโกแลตของพลพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แฟนๆ YouTube แฟนๆพลพรรคนักปรุงไม่อยากจะพลาดรายการของเรานะครับง่ายมากเลยครับกดปุ่มนี้เลยครับ